พี่เชษครับ
สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันมีปรากฏการณ์ที่ น่ายินดียิ่งนะครับเกิดขึ้นในประเทศของเรานั่นก็คือว่า มีคนที่สนใจที่จะปั่นจักรยานรักการปั่นจักรยานนะครับ เกิดขึ้น
ครับ
นะครับทั่วประเทศซึ่งอันนี้ฮะมันเป็นปัจจัยที่สำคัญ นะครับคือโครงการนี้มันไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้ ถ้าหากว่าไม่มีเครือข่ายพี่น้องจักรยานที่อยู่ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ให้ความร่วมมือ
อืม
นะครับเป็นเครือข่ายเหมือนกับที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้
ครับ
เพราะว่า มันเป็นโครงการที่เราจะไปขอจักรยานเก่าๆนะครับที่อยู่ในบ้านของชาวบ้านทั่วประเทศเลย
ครับ
ให้ซ่อม
อืม
แล้วก็เอามามอบให้กับเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่มีศูนย์อยู่ทั่วประเทศ แล้วทีวีบูรพาทำอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะรับบริจาคจักรยานจากเชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็เอาขึ้นรถเดินทางมาที่กรุงเทพ
อืม ครับ
แล้วก็เอาเดินทางไปมอบให้กับเด็กที่เชียงรายแม่ฮ่องสอน
โอ้โห
นึกภาพดูนะฮะ
แค่นี้ก็เหนื่อยเหนื่อยแทนทีมงานแล้วนะครับพี่
มันไม่มีทางเป็นจริงได้
ครับผม
ครับ
นะครับแต่ว่า ในปีนี้นะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะผลักดันโครงการนี้เนี่ยนะฮะ เราเดินสายทั่วประเทศ เพื่อที่จะไปปรึกษาหารือนะครับไปขอไอเดียไปถามความเห็นจาก พี่ๆชมรมจักรยานนะครับคนที่มีประสบการณ์ในการปั่นจักรยานว่าถ้าเราจะขับเคลื่อนแนวคิด
ครับ
อืม
นี้
ต้องทำยังไง
มันสามารถที่จะทำได้ไหม
อืม ครับ
มันเป็นจริงได้ไหมนะครับปรากฏว่า สิ่งที่มันนำมาซึ่งความเป็นจริงความสำเร็จในวันนี้ก็คือว่าทุกที่
อืม
นะครับก็อนุโมทนากับสิ่งที่ที่เราทำแล้วก็ยินดี
ครับ ครับ
นะครับที่จะมาเป็นพลังจิตอาสาส่วนหนึ่งผมคิดว่า คนที่ปั่นจักรยาน ไม่ได้อยากมีความสุขจากการปั่นจักรยานเพียงลำพังตัวเอง
ครับ
แต่มองเห็นความสุขแบบนี้ ที่มันอยู่ในเด็กแบบที่เราเห็นสองคนนั้นนะฮะ แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะเอื้อมถึงแม้เพียงแต่ซากจักรยานเก่าๆนะฮะแต่เรามีจักรยานที่เหลือใช้แบบนี้นะฮะอยู่ในบ้านเราเต็มเลย
อืม
จอดทิ้งไว้นะครับ
อืม
ผมคิดว่า พี่น้องคนปั่นจักรยานเนี่ยนะครับ ก็อยากเห็นเด็กๆเหล่านี้
มีความสุข
เขามีความสุข
ครับ
จากการได้มีจักรยานจักรยานมันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มหัศจรรย์มาก
ยังไงครับพี่
ไม่ว่าเด็กคนไหนได้จับจักรยาน
อืม
รับรองได้ ต้องมีความสุขต้องเท่ นะครับ
เห็นด้วยครับพี่
นะฮะผมขออนุญาตนะครับ ผมมีจักรยานคันแรกนะครับตอนที่ผมหัวยังสูงไม่พ้นแฮนด์
อายุสักเท่าไหร่ครับพี่ตอนนั้น
ประมาณสักสี่ห้าขวบนะฮะ
โอ้โห
เป็นจักรยานของคุณพ่อ
ครับพี่
ที่คุณพ่อใช้ปั่นไปสอนหนังสือเด็ก
อ่าที่ชุมพร
เป็นจักรยานที่เขาเรียกว่าจักรยานผู้ชาย
ครับ
คือมีแกนตรงกลางนะฮะ
อ๋อมีท่อนอนสูงหน่อย
แต่ว่าต้องไม่เรียกว่าจักรยาน
ครับ
ต้องเรียกว่าซากจักรยาน เพราะว่าเบรกก็ไม่มี ไอ้ที่ปั่นก็มีแต่แกนที่ที่ที่เหลือนะไอ้ไอ้
ครับ
ที่รองเท้าก็ไม่มีแล้วโซ่ก็ไม่มี
ไอ้แล้วมันจะเรียกว่ายังเรียกว่าจักรยานได้อยู่ใช่ไหมพี่
นั่นจักรยานคันแรก
<laughs> ครับ
แต่มัน มันสนุกมากตรงไหนรู้ไหมฮะ
เออ
สนุกมากตรงที่ผมได้เข็นขึ้นไปบนคันดินหน้าบ้านนะฮะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ไถมันลงมา
อ
แล้วก็ปล่อยให้มันไหลไปนะฮะจนหมดแรงนะฮะ
ืม ครับ ครับ
ปึ๊บโอ้กระแทกหน้าเขียวนี่ไม่รู้สักกี่ครั้งนะฮะ
<laughs> แต่ก็ยังมีความสุขอยู่
แต่มันก็มีความสุขมากนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าความรู้สึกแบบนี้
อืม
นะฮะเด็กๆที่ไหนก็เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำครั้งนี้เนี่ยนะครับ เราทำ เพื่อที่จะไปเติมช่องว่างในความรู้สึกแบบนี้
ครับ
กับเด็กที่ขาดแคลนที่เห็นแบบในวี
อืม
ที อาร์ เนี่ยที่มีอยู่ทั่วประเทศนะฮะนับแสนแสนคน
ครับ
อืม
แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า จักรยานมันไม่ได้เป็นแค่เครื่องเครื่องเล่นหรือว่าสิ่งที่ทำให้เด็กมีความสุข สำหรับเด็กจำนวนหนึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ จักรยานมันเป็น สิ่งที่ช่วยให้เขาสามารถที่จะจัดการชีวิต
อืม
แล้วก็พาเขาไปสู่อนาคตได้ดี
อืม
อย่างน้องผู้หญิงเนี่ยนะครับวันนี้มาด้วยเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับ ทุกเช้าต้องตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้า
ครับพี่
เพื่อที่จะมาดูแล อยู่กับพ่อสองคนแม่เพิ่งเสียชีวิต ต้องเดินไปโรงเรียนประมาณสักสี่กิโลกว่าๆนะครับ
ครับ
ต้องไปให้ทันเข้าแถวแปดโมงฮะ
อืม ผมต้องออกจากบ้านนั่น
แล้วลองคิดถึงวันที่ฝนตก
ครับ
ลองคิดถึงวันที่พ่อป่วยลองคิดถึงวันที่ต้องกลับมา
ครับ
ถ้าเขามีจักรยานคันเดียวเนี่ยฮะสิ่งที่เราพูดไว้ว่ามันจะเปลี่ยนเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเขาเนี่ยให้ให้ทะลุขึ้นเนี่ยนะมันเป็นจริงไหม
อืม ครับ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ด้วยจักรยานคันเดียว
นะครับ ใช่ฮะ นะครับมันจะมีประโยชน์มากด้วยจักรยานเก่าๆนะครับที่เราไม่ใช้แล้ว
ครับ ครับ
ที่อยู่ในบ้าน แต่ว่า เก้าพัน คันมันจะไปถึงหรือไม่นะครับก็ขึ้นอยู่กับพลังของเครือข่ายพี่น้องจักรยานที่อยู่ทั่วประเทศ
ครับ
ครับ
นะครับ